สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับช่างไม้อินดี้นะครับวันนี้หัวข้อที่เราจะมาสาธิตหรือว่าสอนนะครับก็จะเป็นหัวข้อที่ค้างคาใจสำหรับช่างหลายๆคนนะครับ งานไม้หลายคนจะเคยได้ยินคำว่าฟอกสีนะฟอกนะที่เราเรียกว่ากัดหรือฟอกทำให้สีที่อยากเข้มเนี่ยอ่อนลงนะครับ คำถามแรกก็คือว่า ทำไมต้องฟอกนะครับ คือไม้เนี่ยเวลาเราได้ไม้มาแล้วนะครับมันจะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้ไม้แดงนะครับอันนี้ไม้สัก แก่นะครับ อันนี้ไม้สักประสานนะครับคือไม้เวลาได้ไม้มานะครับ บางงานเนี่ยไม้ก็จะสีเข้มสีอ่อนนะครับอย่างอันนี้ จากท่อนเดียวกันด้วยอ่ะ เห็นไหมครับมันมีสีเข้มกับสีอ่อน เวลาเราทำสีนะครับสีมันจะไม่สม่ำเสมอเวลาเราไม้มาเพาะต่อกันเอามาทำเป็นหน้าโต๊ะมาทำเป็นหลายๆชิ้นหรือว่าไม้ที่มันมาจากหลายๆต้นนะครับหลายๆต้นหลายๆแผ่นเนี่ยเรามาต่อกันมาทำเฟอร์ในชิ้นเดียวกันเนี่ย บางทีทำไปแล้วน่ะสีมันไม่เท่ากันครับ บางอันสีเข้มบางอันสีอ่อน บางอัน สีไม่สม่ำเสมอ ดังนั้นเนี่ยการทำสีถ้าเราอยากจะทำให้มันง่ายเขาจะแนะนำให้เราไปฟอกสีนะครับหรือบางงานเนี่ยสีมันเข้มแล้วลูกค้าอยากได้สีโทนอ่อนๆเช่นสีไม้มาเป็นสีไม้สักเข้มอย่างนี้ แต่ลูกค้าอยากได้สีไม้แอดสีออกขาวๆเหมือนไม้สนอ่อนละมุนนะครับเราจะทำยังไงนะครับก็ต้องฟอกครับมันเหมือนย้อมผมเลยครับจริงๆก็คือต้องมีการกัดสีก่อนฟอกสีผมให้เราขาวก่อนแล้วเราถึงจะย้อมสีได้ นะครับแต่อยู่ดีๆแล้วผมเราไปสีดำแล้วเราไปทำให้มันเป็นสีทองเงี้ยมันไม่ได้เพราะว่าสีดำมันเข้มกว่าเช่นเดียวกันสีไม้ถ้าสีเดิมไม้มันเข้ม เราจะไปทำสีให้มันอ่อนเนี่ยไม่ได้เลยยังไงก็ไม่ได้นะครับเราต้องทำสีของมันให้อ่อนลงก่อน ฟอกสีนะครับใช้ อะไรฟอกนะครับ ปัจจุบันในห้องตลาดของเรานั้นจะมีอยู่สองตัวครับตัวแรกนะครับ เป็นน้ำยาฟอกสีนะครับตราม้าคู่แบบนี้นะครับหาซื้อได้ทั่วไปนะครับตามร้านขายพวกงานไม้ตามร้านขายวัสดุก่อสร้างใหญ่ๆนะครับหรือว่าร้านขายที่อุปกรณ์เกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์นะครับเป็นน้ำยาฟอกที่มีสอง part นะครับ สอง part ก็คือมีเบอร์หนึ่งและเบอร์สองหรือมี A หรือมี B นั่นเองนะครับมีสอง part ใช้หลักการการผสมนะครับของสองตัวนี้ทำให้เกิดปฏิกิริยานะครับในการกัดตัวเนี้ยสองตัวเนี้ยนะครับถ้าผสมกันแล้วนะครับจะกัดแรงมาก นะผิวหนังเนี่ยจะขาวซีดเลยนะครับล้างไม่ออกด้วยนะจนกว่ามันจะหมดปฏิกิริยาไปเองนะครับตัวนี้นะเป็นแบบหนึ่ง สองนะครับตัวนี้เดี๋ยวจะผสมให้ดูนี่ผมจะใช้ การแบ่งสีหรือว่าการตวงสีที่สุดควรใช้ตาชั่งนะครับไม่ควรกะด้วยขนาดนะครับไม่ควรกะด้วยปริมาตรให้ใช้ตาชั่งเสมอมันจะแม่นกว่านะครับระวังกระเด็นใส่ตานะครับ อ่า นิดเดียวผมจะใช้นิดเดียวสาธิตเฉยๆนะครับ ใส่เข้าไปหนึ่งหนึ่งร้อยกรัม ปึ๊บอ่า สองก็ใส่เข้าไปอีกหนึ่งร้อยนะครับ ก็จะเป็นสองร้อยนะครับ ปึ๊บนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะให้มันกัดแรงกว่านี้เราก็เพิ่มเบอร์หนึ่งก็ได้ แต่นี่ผมไม่ไม่เพิ่มละนะครับ แค่นี้ เดี๋ยวเรามาดูการทำปฏิกิริยาของมันครับเกเวลาเราคนปุ๊บนะครับมันจะเกิดฟองเดือดบุดขึ้นมาเลยนะครับ ตัวนี้แรงมากนะครับ แรงมากนะครับ ใช้วิธีการใช้งานก็คือ ทาลงไปบนไม้ของเรานี่แหละครับ ทาเหมือนเราทาน้ำนี่แหละครับ ทาให้ทั่วแล้วเอาไปตากแดด นะครับ ตากแดดให้มันแห้ง ตอนจังหวะที่มันใกล้จะแห้งนั่นแหละครับ มันจะฟอกสีเราออก แล้วเราน้ำยาตัวนี้เนื่องจากมันแรงมากนะครับ เราต้องล้างออกด้วยน้ำเปล่า นะครับ ถ้าเราไม่ล้างออกเนี่ย เวลาทำสีไปแล้วเนี่ยมันจะสากครับ สากเป็นหนังคางคกเลย คือตัวน้ำยาที่อยู่ในไม้เนี่ยมันจะกัดกับทำปฏิกิริยากับสีทำให้สีที่เราลงไปเนี่ยสากไม่เรียบ แล้วก็เป็นเม็ดส้มๆนะครับ ตัวนี้ ดังนั้น เอาตัวเนี้ยทาไปบนไม้ตากให้แห้งนะครับ แล้วก็เอาไปล้างให้สะอาด ล้างด้วยน้ำเปล่าหลายๆรอบนะครับ หรือจะล้างด้วยผงซักฟอก ล้างด้วยน้ำยาล้างจานก็แล้วแต่นะครับ เสร็จแล้วตากให้แห้ง อันนี้เหมาะสำหรับงานไม้จริงครับ ถ้าเป็นงานพวกที่ล้างไม่ได้เนี่ย ตัวนี้ไม่ไม่แนะนำเลยนะ งานไหนที่ล้างไม่ได้ โดนน้ำไม่ได้ เอาน้ำเข้าไปล้างไม่ได้เนี่ยไม่แนะนำนะครับ เพราะว่ามันต้องล้างออก เพราะน้ำยามันกัดแรงมากนะครับ แล้วก็กัดเร็วมาก ดังนั้นถ้าคุณไม่ล้างออก คุณทำสีไปเนี่ยมีปัญหาตามมาแน่นอนนะครับ มันจะสาก มันจะเป็นฟอง มันจะไม่ ไม่เรียบร้อยครับ งานสีจะเละเลยนะครับ ถ้าคุณไม่ล้างนะ อ่า เดี๋ยวเราไปถ่ายที่อีกทีหนึ่งนะครับ อธิบายให้ดูก่อน อันนี้คือของตัวนี้ครับ อีกตัวหนึ่งครับครับที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ไม่ได้มีขายทั่วไปครับ ต้องสั่งจาก จากโรงงานโดยตรงนะครับ อันนี้เป็นของไทวาชินนะครับ ไทวาชินนะครับ เขาเรียกว่านาโคนะครับ น้ำยาฟอกสีนาโคนะครับ ตัวนี้ดีอย่างคือมันไม่กัดแรง นะครับ มันไม่กัดแรงแล้วก็มันทำปฏิกิริยาช้า แล้วก็ไม่ต้องล้างออกนะครับ แต่ว่าการฟอกใช้ได้เหมือนกันนะ ของนาโควิธีการใช้งานไม่มีอะไรเยอะครับ เปิดกระป๋องมาเทได้เลย ไม่ต้องผสมอะไรสักอย่าง เขาผสมมาให้หมดแล้วนะครับ สีจะออกใสๆออกเหลืองๆนะครับ นิดๆนะครับ แบบนี้นะครับ ของนาโคนะครับ สีออกเหลืองๆนิดๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ข้อดีของมันก็คือ ไม่ต้องล้างออกนะครับ ไม่ต้องผสม ก็คือเปิดออกมาแล้วเนี่ย ทาลงไปบนไม้ แล้วก็เอาไปตากแดดเหมือนเดิม แต่มันมีข้อแม้อยู่ว่าต้องทิ้งไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็คือว่าให้มันทำปฏิกิริยาไปเรื่อยๆ แล้วพอมันแห้งแล้วเนี่ย เราอยากให้ตรงไหนมันซีดอีก เราก็เอามาทาอีก ทาไปเรื่อยๆครับ เสร็จแล้วก่อนทำสีต้องทิ้งไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับ เพื่อให้ตัวน้ำยามันเนี่ยเสื่อมสภาพไปหายไปนะครับ แล้วเราก็ต้องใช้ ตัวสี สำหรับรองพื้นและทับหน้าเป็นชนิดแบบ non yellow นะครับจะเขียนว่าตรงนี้ครับ เอ็น วาย นะครับ non yellow นะครับนะครับ เอ็น วาย Fat Clear นี่คือตัวทับหน้านะครับ ตัวนี้ Sanding Sealer เอ็น วาย นะครับคือ Non Yellow คือตัวน้ำยาฟอกเวลาเราทำไปแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ลงรองพื้นที่เหมาะสมนะครับมันจะเหลืองครับเหลืองด้วยตัวน้ำยาเอง ตัวนี้ข้อดีมันคือไม่ต้องล้างพอไม่ล้างมันจะมีน้ำยาตกค้าง นะครับไอ้น้ำยาตกค้างเนี่ยจะทำให้สีเหลืองเหลืองขึ้นมาเป็นสีส้มเลยครับเหมือนเราเหมือนเราทำตรงนี้เป็นสีส้มดังนั้นเราจะต้อง ลงรองพื้นกันเหลืองนะครับหรือว่าทับหน้าแบบกันเหลืองแล้วเราก็ไปทำสีระบบอื่นได้ นะครับกันเหลืองคือกันเหลืองกันเหลืองไม่กันยางนะครับดังนั้นถ้าใช้นาโค ต้องใช้รองพื้นกันเหลืองแล้วก็ทับหน้ากันเหลืองเราจะเอากันยางไม้เราก็ต้องลงกันเหลืองก่อนแล้วก็มากันยางอีกรอบหนึ่งแล้วถึงจะทำสีระบบปกติ นะครับ เหลืองจากยางไม้กับเหลืองจากน้ำยาฟอกไม่เหมือนกันนะครับเหลืองจากยางไม้มันจะเหลืองขึ้นมาเหมือนฉี่ ฉี่ขึ้นมาเป็นวงๆเป็นดวงดวงเป็นเป้าๆเหมือนฉี่แต่ที่นอนนะครับเป็นคราบเหงื่อคราบอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเหลืองจากน้ำยาฟอกเนี่ยมันจะขึ้นมาทั้งผืนเลยนะครับ ขึ้นมาทั้งผืนเลยนะครับแต่ตัวนี้ยังไงก็ต้องล้างออกและหลายคนนะครับช่างสมัยก่อนจะใช้ตัวนี้เป็นเยอะเพราะว่าตัวนี้เป็นระบบโรงงานเนาะไม่ได้มีขายทั่วไปอันนี้มีขายตามร้านตัวนี้เวลาลงมาแล้วเนี่ยต้องล้างให้สะอาดและตากให้แห้ง แล้ว ส่วนใหญ่ก็จะบล็อกด้วย shellac นะครับบล็อกด้วย shellac หนาๆนะครับแล้วก็ลงระบบแลกเกอร์ระบบอะไรก็แล้วแต่เรานะครับหรือไม่ถ้าไม่ลงด้วย shellac ก็ที่ผมทำบ่อยๆผมจะใช้เป็นสูตรน้ำ นะครับสูตรไอ้ที่มันมีฟิล์มเยอะๆก็เป็นพวกแบบสูตรน้ำสูตรน้ำมันเนี่ยจะไม่ค่อยมีผลมีเอฟเฟกต์เท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเป็นสูตรทินเนอร์เนี่ยจะมีผลเพราะว่าทินเนอร์มันซึมลึกครับ ซึมลึกลงไปมันก็ทำปฏิกิริยากับตัวสีถ้าเราล้างไม่สะอาดสีจะขึ้นมาทำให้มันสากแต่ถ้าคุณล้างสะอาดก็ไม่มีปัญหานะครับตัวนี้ต้องล้างออก ตัวนี้ไม่ต้องล้างแต่ต้องใช้รองพื้นของมันนะครับเลือกให้เหมาะสมแต่ถ้าถามผมว่ามือใหม่ มือใหม่ถ้าอยากให้ save cost ก็ใช้ตัวนี้ก็ได้แล้วก็บล็อกด้วย shellac หลายรอบหน่อย แต่อาจจะเกิดสากขึ้นมาได้แต่เราก็ขัดแล้วก็ลงใหม่เรื่อยๆได้นะครับส่วนตัวนี้สำหรับงานที่ ต้องมีการ ล้างไม่ได้นะครับเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ล้างไม่ได้วงกบที่ติดตั้งไปแล้วงานเฟอร์ที่ทำไปแล้วเอาออกมาล้างไม่ได้ก็ใช้ตัวนี้ครับ ทาไปเลยอีกวันหนึ่งก็มามันก็ขาวครับนะเดี๋ยวเรามาทำให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ครับก็เดี๋ยวเราจะมา สาธิตการฟอกสีให้ดูเลยแล้วกันนะครับผม อันนี้ผมเขียนเบอร์ไว้นะครับอันนี้คือนาโคนะครับอันนี้คือตรามาคู่หนึ่งต่อหนึ่งนะครับสังเกตครับตัวมาคู่เวลาผสมกันแล้วจะเกิดฟองอากาศในนี้นะครับ เป็นฟองขึ้นมาเลยนะครับ อ่ะแล้วเรามาดูสีไม้ดิบก่อนที่เราจะทำจะฟอกนะครับก็จะคือตามนี้นะครับ อันนี้ไม้แดงนะครับอันนี้ไม้สักประสานนะครับอันนี้ไม้สักเก่านะครับอันนี้ก็ไม้สักเก่าเช่นเดียวกันนะครับ แผ่นนี้นะครับตรงกลางเนี่ยผมจะเว้นไว้นะครับตรงนี้ผมจะไม่จะไม่ฟอกฝั่งนี้ผมจะใส่นาโคฝั่งนี้ผมจะใส่ไอ ตัว หนึ่งต่อหนึ่งนะครับเขียนไปเลยครับ นาโคนะครับ เขียนง่ายๆหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็แบ่งเส้นไว้ อย่างนี้นะครับอันนี้ผมจะใส่ผสมกันนะครับ อันนี้ก็จะใช้เป็น เป็นเป็นตัวหนึ่งต่อหนึ่งนะครับแต่ตัวนี้จะใช้เป็นนาโคนะครับ จะฟอกครึ่งหนึ่งไม่ฟอกครึ่งหนึ่งนะครับ ตัวหนึ่งตัวหนึ่งนะ ก็ไม่มีนะครับ ก็ตักขึ้นมานะครับ แล้วก็ทาไปเลยนะครับ ทาแบบเปียกๆไปเลยนะครับ อย่างเงี้ยครับ นะครับ ตอนเราทาเนี่ยก็เหมือนเราทาน้ำธรรมดานะครับ ไม่มีอะไรเยอะครับ ทาให้ทั่วเฉย เดี๋ยวมาทำปฏิกิริยามันเองนะครับ รอดูนะครับ อ่า อันนี้ก็ทาตามมาตานี้ ทาไปเลย ตัวหนึ่งต่อหนึ่งใช้แล้วต้องล้างนะครับ ต้องล้าง ถ้าไม่ล้างเนี่ยมันจะ มีผลกับสีนะครับ เพราะมันแรงมาก นะครับ สังเกตดูการกัดครับ เห็นไหมครับ การกัดนะครับ เกิดปฏิกิริยาแล้วนะครับ เป็นฟองขึ้นมาเลยนะครับ พวกนี้จะทำปฏิกิริยาได้ดีครับ เมื่อโดนแสงแดดนะครับ หรือโดน ยู วี นั่นเองนะครับ ถ้ามันโดน ยู วี เนี่ยมันจะซีดเร็วมากครับ เหมือนงานเราเนี่ยครับทำสีแล้วตากแดดไว้มันจะซีดก็จะอาการเดียวกันนะครับ คือซีดจากการโดนแดดนะครับ นี่ก็คือ ตัวหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ต่อมาเดี๋ยวผมจะใช้นาโคนะครับ เราจะเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่างนาโคกับตัวนี้ฟอกเหมือนกัน อันนี้ล้างล้างน้ำเปล่าก่อนนะครับ แปรงมันเปื้อนสีนะครับ ล้างน้ำเปล่าแล้ว เสร็จแล้วก็ อันนี้เก็บไว้ อันนี้เป็นนาโคนะครับ ถ้าทำงานจริงแนะนำให้ใส่ถุงมือนะครับ ถุงมือยางนะครับ อันนี้ผมสาธิตเฉยๆนะครับ มันไม่ได้เยอะนะครับ อ่าอันนี้ ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งต่อหนึ่ง ตัวนี้เป็นนาโคนะครับ สังเกตนาโคปฏิกิริยาจะไม่แรงเท่าไหร่นะครับ มันจะทำครับแต่ช้าครับ อ่า อันนี้ก็นาโคนะครับ เมื่อเราทาเสร็จแล้วนะครับ ทั้งสองตัวนะครับ เอาไปตากแดดครับ ให้มันแห้งครับ แล้วเราดูตอนปฏิกิริยาตอนมันแห้งนะครับ ตัวนาโคครับจะไม่มีฟองครับ ตัวนาโคจะไม่มีฟองนะครับ ตัวที่มีฟองเนี่ยคือตัวหนึ่งต่อหนึ่งครับ เห็นไหมครับ เดือดออกมาอย่างนี้แล้วนะครับ จริงๆทั้งสองตัวนะครับ สามารถล้างได้ทั้งคู่นะครับ ล้างได้ทั้งคู่ แต่นาโคสามารถไม่ล้างก็ได้นะครับ อันนี้ก็รอทิ้งไว้จนกว่ามันจะแห้งนะครับ รอทิ้งไว้ก่อนจนกว่ามันจะแห้ง จนมันแห้งไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยล้างออกนะครับ นะครับ อันนี้ผ่านไปแล้วประมาณสิบนาทีนะครับ สังเกตดูนะครับ ตัวที่เป็นหนึ่งต่อหนึ่งนี้จะแห้งแล้วนะครับ แต่ตัวที่เป็นนาโคนี่ยังไม่แห้งนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ อันนี้หนึ่งต่อหนึ่งอันนี้เป็นนาโคนี่เป็นนาโคนะครับ เดี๋ยวผมจะล้างไอ้ตัวที่เป็นหนึ่งต่อหนึ่งก่อนนะครับ ล้างดูว่ามันมีอาการยังไงบ้างนะครับ น้ำเปล่าสังเกตดูครับ สีไม้เดิมกับสีไม้ที่ฟอกนะครับ จะคนละสีได้ไหมครับ ล้างออกครับ เดี๋ยวเราล้างเสร็จแล้วมันจะซีดออก จะซีดลงอีกนิดนะครับ อันนี้คือเราที่เราล้างนะครับ ล้างน้ำเปล่า อ่า อันนี้ล้างเดี๋ยวตากแดดอีกรอบนึงครับ อันนี้คือเราล้างแล้วล้างแล้วล้างแล้วนะครับในนี้นาโคนเราจะไม่ล้างนะครับเราจะไม่ล้าง นะครับอาจจะล้างแผ่นนี้เดี๋ยวรอมันแห้งก่อนค่อยล้างทีเดียวนะครับ เรามาดูปฏิกิริยาครับว่ามันจะแห้งกว่านี้อีกไหมนะครับพอมันมีน้ำน้ำก็ไปละลายสีสีฟอกนะครับตัวน้ำยาฟอกน้ำยาฟอกก็จะกัดอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอดูครับตอนมันแห้งนะครับ อันนี้มันจะเกิดฟองอากาศไหมครับถ้ามันโดน ยู วี มันจะเกิดฟองอากาศอย่างเงี้ยขาวๆอย่างเงี้ยสีไม้เริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับ เดี๋ยวรออีกประมาณสักสิบห้านาทีครับ อันนี้คือชิ้นงานที่เราล้างแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ตัวนี้คือตัวฟอกด้วยตัว เอ บี นะครับหรือตัวน้ำยาม้าคู่นะครับ ตัวนี้คือนาโคนะครับนาโคแห้งแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ยังไม่ได้ล้างนะครับ ล้างก็ได้ไม่ล้างก็ได้นะครับขัดด้วยกระดาษทรายนะครับหรือว่าทิ้งให้แห้งยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็ขัดด้วยกระดาษทรายแล้วก็ลงสีได้เลยนะครับแต่เดี๋ยวผมจะล้างทั้งคู่เลยนะ เพราะเวลาผมมีน้อยนะครับ อันนี้อันนี้ก็เป็นนาโคนะครับนาโคเวลามันทำปฏิกิริยามันจะแห้งเป็นคราบขาวอย่างนี้นะครับ เราก็ขัดออกแล้วก็ทำสีได้เลยนะครับ อันนี้คือม้าคู่ครับเห็นไหมครับความขาว ถ้าเราพอใจตรงนี้นะครับ เนี่ยความขาวนะครับถ้าเราพอใจในสีนี้เราก็ เอาไปทำสีต่อได้เลยเอาไปย้อมเอาไปทำอะไรต่อได้เลยแล้วก็ ลงสีตามขั้นตอนต่อไปนะครับถ้าเป็นนาโคก็ลงกันเหลืองถ้าเป็นตัวม้าคู่ก็ต้องล้างให้สะอาดแล้วก็ เออลงชะแลกลงอะไรก็ตามขั้นตอนต่อไปนะครับ อันนี้คือนาโคนะครับจะเป็นข้าวขาวๆอย่างนี้อันนี้คือนาโค อันนี้ไม่ได้ล้างนะครับ ก็เดี๋ยว ก็ประมาณนี้นะครับเป็นการฟอกสีนะครับถ้าเราชอบที่มันขาวประมาณนี้ เราก็โอเคแต่ถ้าเราไม่ไม่พอใจเราอยากให้มันขาวกว่านี้อีกเราก็ใช้น้ำยาฟอกมาทาเพิ่มอีกครับเอาให้ขาวกว่านี้อีกได้ นะครับแต่ว่าเนื้อเยื่อของสีนะครับมันก็จะเปื่อยไปเรื่อยๆ สุดท้ายนะครับอีกคำถามหนึ่งก็คือว่า เวลาเราฟอกสีนะครับการซึมลึกของน้ำยาฟอกเนี่ยมันจะซึมลงไปลึกเท่าไหร่นะเดี๋ยวลองตัดตัดหัวไม้ให้ดูแป๊บนึง ตัดหัวไม้ออกมาแล้วนะครับ มันซึมลงไปแค่มิลเดียวแค่พื้นผิวนะครับไม่เยอะนะครับ ไม่ถึงมิลด้วยซ้ำนะครับการซึมของตัวน้ำยามันขึ้นอยู่ความหนาแน่นของเนื้อไม้ด้วยนะครับถ้าเนื้อไม้แน่นเนี่ยน้ำยาก็จะซึมลงได้น้อยแต่ถ้าเนื้อไม้พรุนเนี่ยมันก็จะซึมลงได้ลึกนะครับแต่อันนี้ลงซึมลงไปแค่ ไม่ถึงมิลนะครับ ก็ดังนั้นเวลาเราฟอกเสร็จแล้วเนี่ยเราไม่สามารถขัดด้วยกระดาษทรายหยาบได้ละถ้าเราขัดกระดาษทรายหยาบเนี่ยสีของไม้ก็จะกลับขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับเข้มเหมือนเดิมครับสรุปก็คือน้ำยาฟอกสีนะครับมีสองแบบ นะครับแบบแรกเป็นมาคู่ หรือว่าหนึ่งหนึ่งนะครับ เอ บี นะครับกัดแรง แล้ว เวลากัดต้องล้างออกเสมอนะครับต้องล้างน้ำแล้วก็ ถ้าจะให้น้ำยากัดทุกตัวไม่ว่ายี่ห้อไหนถ้าใช้น้ำยากัดกัดแล้วทำปฏิกิริยาได้ดีต้องตากแดดนะครับโดน ยู วี นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับนาโคนะครับเป็นน้ำยาฟอกสีของระบบอุตสาหกรรมนะครับสั่งจากไทยวาชินนะครับถ้าใครอยากได้เดี๋ยวติดต่อหลังไมค์มานะครับ ก็ตัวนี้ก็ไม่ต้องล้างก็ได้นะครับแต่ต้องทิ้งยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับแล้วก็ต้องลงรองพื้นกันเหลืองของเขานะครับมันจะได้ไม่มีปัญหาภายหลังนะครับก็แล้วแต่สะดวกใครจะหาซื้อแบบไหนก็ได้